นะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะ test speed ก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็น speed แบบไม่มีเบรก เอาไปใช้เป็น speed เรือได้ แล้วก็พวก speed ของแมคโครครับ แปลงเป็น servo มันจะไม่มีเบรกมาคอยติด คือมันจะกดแล้วถอยหลังได้เลย เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้เลย จะไม่มีเบรกสำหรับเรือนะ เรือกับแมคโคร ถ้าเป็นรถมีเบรกจะดีกว่า แต่ก็แล้วแต่ชอบครับ นี่เดี๋ยว test ให้ดูก่อนส่งครับ เสียบให้ถูกขั้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้ที่ปลั๊กว่าอันไหนแบต อันไหนมอเตอร์ จะได้ง่ายหน่อย เสียบตามสีสายอะ แต่อันนี้เป็นมอเตอร์ไม่ต้องตรงสีก็ได้ครับ แต่แบตต้องเสียบตามสีมัน แดงแดงดำดำนะครับ servo ทำงานนะครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เดินหน้า และถอยหลังได้เลย ตัวนี้จะไม่มีเบรกนะครับ ใช้ได้นะครับ เรียบร้อย ถ้าปิดรีโมทและมันวิ่งเองแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ บางตัวมันจะเป็นแบบนี้เอง วิธีแก้คือเลิกเล่นก็ปิด speed ก่อนแล้วค่อยปิดรีโมท ถ้าปิดที่รีโมทก่อนนะบางทีมันจะวิ่งเองแบบเนี้ยวิธีเลิกเล่นนะครับ ให้ปิดสวิตช์ speed ก่อน แพ็คเรียบร้อยครับ เทสให้ก่อนทุกตัวครับก่อนส่งไม่ต้องห่วงว่ามันจะใช้ไม่ได้ อย่าเสียบผิดขั้วแล้วกัน ถ้าผิดขั้วขึ้นมาก็บรรลัยครับ นะครับใช้ได้นะครับ โอเคใช้ได้ทุกตัวครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับมาเทสให้ลูกค้าดู ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ มีทั้งแบบมีเบรกและไม่มีเบรก สปีดแดงก็มี ราคาก็ ทักมาในเพจผมแล้วกัน ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับ